สวัสดีจ้า สวัสดี FC ในเช้าวันที่ 18 ตุลาคม 2564 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเข้าป่าคือเก่าจ้ะนี่ มารอลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิหมานบ่ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกจ้ะ จ้า มารอลุ้นไปนำกันว่าสิได้เก็บเห็ดอีหยังมื้อนี้จ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้า ดอกแรกแหกหมานของเฮาจ้ะ หน้าเขียวจ้ะ สวยๆ เลย สีสันเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดแดงจ้ะพี่น้อง นี่อีกจ้า จ้า เห็ดผึ้ง นี่จ้า อีก นี่จ้ะ จุ่มเห็ดขาวดิน ผึ้งแดงคามจ้ะ พี่น้องคะ เพิ่นสิเอาได้อยู่บ่ อ๋อ ได้อยู่ซั่น เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้ะนี่ สองดอก นี่จ้ะ ผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ผึ้งขาลาย ผึ้งเลือดจ้ะ จ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งอีก ผึ้งขจรจ้ะ สามดอกจ้า นี่ ฝนตกถือเพิ่นแน่จ้ะ ฝนก็ตกมานี่หลายมื้อแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กอใหญ่จ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง จ้า นี่จ้ะ นี่จ้า โอ้ย ขายาวแฮงจ้ะ เห็นอีกแล้วจ้า นี่ นี่เผิ้งขาลายจ้ะ ท่านเฒ่าเลยจ้ะ จ้า เผิ้งขาลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง จ้า เห็ดเผิ้งคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะ สภาพบรรยากาศป่าที่พามาเก็บนะจ๊ะเนาะ เห็ดก็บ่ค่อยเห็นจ้ะพี่น้อง ยังออกห่างอยู่ นึกว่าบ่ฮู้ฮ่มฮู้หม่องมันเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้า มาลุ้นนำกันเบิ่ง ว่าสิได้พอแกงบ่จ้ะ จ้า เห็ดกอหน้าซ้ำจ้ะ จ้า จุ่มสวยๆ จ้า เผิ้งไข่จ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่งหมู่เดียวกัน พี่อีกจ้า นี่ นี่สูนเพิ่นแล้วก็ต้องเอาจ้ะ นี่จ้ะ ดอกสวยๆ นี่ดอกนึงจ้ะ จ้า ยังมีอีกอยู่จ้ะพี่น้อง อยู่นี่สองดอกจ้ะ ดินแดงน้ำหมากจ้ะ จ้ะ จ้า ก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปเห็ดจ้ะ ก็ได้แกงหนึ่งนี่แหละจ้ะพี่น้อง เห็ดก็ออกบ่หลายจ้ะ ยอดเห็ดของเฮาก็ มันก็ดอกงามอยู่เนาะจ้ะ แต่ก็ฝนตกใส่แน่ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า ก็น่าจะอีกบ่โดนออกจาก อีก 2-3 มื้อก็สิมีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆ แล้วจ้ะ จะเป็นเห็ดปวกหรือเห็ดรวมหรือเห็ดอีหยังเนาะจ้ะ เนาะก็รอลุ้นนำกัน สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า